สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมผักอาร์ติโชกค่ะ ผักอาร์ติโชกในภาษาอิตาลีจะเรียกว่า carciofo แต่ถ้ามีหลายๆอันแบบนี้ก็จะเรียกว่า carciofi อาร์ติโชกเป็น พืชเมืองหนาวที่นิยมมากในยุโรป จะมี2สายพันธุ์ค่ะ ก็คือพันธุ์ใบเขียวกับพันธุ์ใบม่วง สำหรับชนิดนี้ก็จะเป็นพันธุ์ใบม่วง สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง อย่างเช่น นึ่ง ลวก ชุบแป้งทอด หรือใส่ในสลัดทานสดได้ค่ะ และยังนำไปดองได้ด้วย อาร์ติโชกเป็นผักมหัศจรรย์ เพราะอุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดการเกิดนิ่ว บำรุงตับ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยในระบบย่อยอาหาร ลดไขมันในเลือด ช่วยให้ระบบการทำงานของหัวใจทำงานได้ดีขึ้นเป็นต้น อาร์ติโชกเป็นผักที่ทานง่าย เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี ถ้าต้มสุกแล้วก็จะคล้ายๆถั่วต้ม มันต้ม อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวจะผ่าเนื้อข้างในให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเนื้อข้างในเขาเป็นแบบไหน ไปดูกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ติโชกนะคะ วิธีการ ปอกอาร์ติโชกเขาจะ เลาะเอาที่มันแก่ๆออกก่อน จนถึงเนื้อที่มันอ่อนๆ จากนั้นเขาก็จะตัด ก้าน ตรงที่มันรู้สึกว่ามันแก่แล้วอะไรเงี้ย จากนั้นก็จะปอก เปลือกออก สามารถทำกับข้าวได้หลายประเภทมากๆเลยค่ะ ทำกับริซอตโต้ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็จะตัด หัว ถ้าขาแก่แล้วก็ไม่ต้องใช้ นี่เรามาผ่าเนื้อดูนะคะเพื่อนๆ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ ก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้หลายอย่าง เราก็จะต้องเอาข้างในออกด้วย ข้างในก็จะเป็นเกสรดอก เวลาทำความสะอาดอาร์ติโชกเราจะต้องเอามาแช่กับน้ำส้มสายชูหรือว่า น้ำมะนาวเพื่อ เขาจะได้ไม่ดำค่ะเพื่อนๆก็แช่ไว้จนกว่าเราจะ นำไปทำกับข้าวเราจะต้องแช่ไว้กับน้ำส้มสายชูหรือไม่ก็น้ำมะนาวค่ะ ต่อไป เราจะเอามาโชว์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น radicchio ที่นี่เขาจะเรียก radicchio แต่ที่บ้านเราจะเรียก radicchio แต่ภาษาอิตาลีจะเรียกว่า radicchio นี่ก็จะเป็นสลัดชนิดหนึ่งนะคะ จะมีสีแดง สีแดงม่วงๆนี่ อันนี้รสชาติก็จะหวานกรอบนิดนึงก็จะหวานกรอบ มากอร่อยมากๆเลย แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่จะเป็นทรงกลมอันนั้นก็จะออกขมนิดๆแต่ก็ อร่อยมีประโยชน์มากมายมีประโยชน์มากๆค่ะเพราะว่าจะมีธาตุเหล็กสูงมาก สำหรับผักชนิดนี้ก็จะมีชื่อว่า ราดิเขียวซึ่งจะเป็นผักมาจาก จังหวัดเตรวิส นี่ค่ะ เราลักษณะก็จะประมาณนี้ค่ะ สามารถนำไปทาน นำไปทำอาหารได้หลายชนิดเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสลัดสามารถทานสดได้แล้วก็สามารถนำไปทำให้สุกได้ ทำกับพาสต้าต่างๆก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ยังสามารถนำไปอบชีสอบครีมซอสอะไรเงี้ยก็ คือทำได้หลายอย่างค่ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น ชิโคเรีย อิตาลีจะเรียกว่าชิโคเรีย ที่บ้านก็จะเรียกชิโครีหรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจก็จะมี อันนี้ก็ถ้าอ่อนแบบนี้ก็สามารถทานสดได้ทานเป็นสลัดได้แล้วก็ยังสามารถนำไปทำกับพาสต้าต่างๆ ก็คือทำอาหารได้หลายชนิดมากๆเลย อันนี้จริงๆเขาจะมีใบแบบเยอะมากอันนี้แกะออกแล้ว เดี๋ยวจะ ดึงให้ดูนะคะ นี่ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ก็จะหวานกรอบเช่นเดียวกันอร่อยมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย ส่วนเจ้าตัวนี้เขาจะเรียกว่า fennel แต่สำหรับภาษาโรมันอิตาลีก็จะเรียกว่า ฟีนอกเขียว ซึ่งลูกใหญ่มาก ลูกนี้ชั่งดูแล้วประมาณ 900 กรัมค่ะ ใหญ่มาก แต่ว่า เวลาจะนำไปใช้ก็จะต้องแกะด้านนอกออกก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะแก่ ก็คืออันนี้ก็สามารถรับประทานได้หลายอย่าง เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะทานสด นี่เนื้อข้างในจะขาวสะอาดขนาดนี้ อันนี้ก็หัวเล็กหน่อยประมาณ 500 กรัม อันนี้แกะแล้ว แกะทำความสะอาดแล้ว แฟนแน่นขึ้นชื่อว่าเป็นพืชผักสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีประโยชน์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ช่วยลดความดันโลหิต แล้วยังช่วยในระบบขับถ่ายอีกด้วย สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนู และก็ยังสามารถทานสดได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นชีสเมเดราปะ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านเขาเรียกมีชื่อว่าอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาก็จะประมาณนี้ ชีสเมเดราปะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการ ตัดเฉพาะ ยอดอ่อนๆที่ไม่แก่ใบอ่อนนั่นแหละจะเอาไป ต้มเสร็จแล้วเราก็จะไป ทำกับสปาเกตตี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ นี่คือวิตามินเยอะมากสำหรับผักชนิดนี้ สำหรับพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ป่าเป็นผักป่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักป่า ซึ่งเขาไม่ได้ปลูกเองค่ะนี้ก็จะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็จะมีพันธุ์ที่ปลูกเองด้วยก็มี จะออกสีเขียว แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่ ของเป็นป่ามันจะออกสีเนี่ยแบบเนี้ยแดงๆแบบเนี้ยมีสีแดงเอ้ยไม่ใช่สีออกสีม่วงๆแบบนี้ด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ วิธีการหั่นเราก็จะเด็ดใบแก่ๆแบบเนี้ย ทิ้งเลย ยอดอ่อนแบบนี้ก็เก็บไว้ นี่ อันนี้ก็ ไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ เราก็จะเช็คดูถ้ามันอ่อนเนี่ยอันนี้คือว่าไม่อ่อนเท่าไหร่ ถือว่าแก่นิดนึง นี่ค่ะนี่ก็คือตัดไปเลยประมาณนี้ เราก็จะโลกเอาที่แบบเหนียวๆออกเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็จะไปแช่น้ำไปล้าง แช่น้ำ เบกกิ้งโซดาสักครึ่งชั่วโมงสัก20 นาที เพื่อให้เขาได้ทำความสะอาดสิ่งต่างๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปล้างแล้วก็นำไปทำกับข้าวได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ผักสดๆ ผักดีๆ มีประโยชน์จากอิตาลีค่ะเพื่อนๆ ก็ เราจะหาซื้อแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ เหมือนกับอาหารไทยนั่นแหละก็คือค่อนข้างจะหายากนิดนึง อันนี้ก็คือผักต่างๆของที่เราจะนำมาโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆ ผักทุกชนิดมีประโยชน์หมดค่ะเพื่อนๆ ก็ ขอให้ทุกคนทานผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าผักก็ช่วยป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บได้หลายอย่างมากมายเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ